คนจำอันนี้ได้หรือเปล่าคะ อันนี้จำได้ไหมเอ่ย ตอนไปเดินตลาดกับแม่ย่านะคะ ตอนตอนสองปีที่แล้วเนาะไป โอ้ น่ากินมากออกมา
조그만 거
กำลัง
여기 벼는 것도 있네.
มาตัดไม้ไผ่กันนะคะ
와,
อุ้ยโบสวย
이거 좋 다. 이거 주워줘봐.
โอ้มา
아까 이거.
มุกมุกวอยู่
아니, 이거, 이거.
อีกก็
응. 가벼워, 말랐어. 이 거 좋은데?
อ่ะแม่เอาอันนี้ค่ะ
응, 말라서.
เลือกไม้ไผ่ก่อนนะคะ มันจะมีไซส์เบ็ดนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เราก็มาเลือกเอาคันเบ็ดได้เลยค่ะทุกคนนี่แม่ย่าบอกว่าเอาคันนั้น <laughs> คันนั้นใหญ่มาก ทั้งใหญ่ทั้งอ้วน เอาละค่ะ เอาที่ใครสะดวกนะคะ ซอยังไม่ได้เลยคันเลยค่ะ มีแต่คันสวยๆ เลือกไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนดู เยอะมากเลยอ่ะ คันสวยๆ ว้าว อันนี้พี่ชินเอาคันนี้เหรอ
안 잘리는데?
นั่น นั่น คุณหมอบอกว่าไม่ให้ทำอะไรแรงๆ นั่น
아,
อันนี้ก็สวยค่ะมาก
좋아, 좋아.
เออ <laughs> คันเบ็ดยิ่งใหญ่อลังการมาก แต่ว่าตกปลาไม่รู้จะได้ตัวตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะคะ
좋 아, 좋아.
แต่ซอเจอและซอจะเอาคันนี้ค่ะเฮ้ยรอมีดก่อน รอมีดก่อน
어, 두 개 하겠다, 아가야. 그지? 두 개.
여보 여기 저 기 봤 어 하고 싶어 요.
여 보, 여 기 한 개. 가 벼워. <laughs>
여보ของซยอนเอาอันนี้ค่ะซยอนเจอแล้ว อันนี้ นี่ คันนี้
안 잘려.
안 돼?
어, 칼, 이걸 칼 안 잘려.
นี่นี่ก็ให้อ่ะถืออันนี้ไว้ค่ะ
지가.
<laughs>
<laughs> 대박.
แล้วก็เหลา
ทำได้ยังไง
เหลาก่อน
아니,
반대로 치는 거야, 반 대 로.
반대 로 해 야지. 위에서 아래로. 이렇게 세워놓고.
อ่าเมื่อก่อนตอนประถมนะคะทำบ่อยค่ะทำคันเบ็ด
손 조심. 까지.
นี่
잘하네. <laughs> 그만 이제.
두 개만 해도 되겠다?
어.
오, 엄청 예뻐.
이거 하나는 저기 이렇게 담궈 놓는 거 해야지. 끈 묶어서.
대박,
พี่ชิน
대박.
พี่ชินทำหน้าแบบนี้ทุกคน ตกใจ
대박.
ภรรยาทำได้ยังไง เดี๋ยวจะให้ตัดให้พี่ชินอีกลำหนึ่ง
이거. <laughs>
<laughs> 대박.
พี่ชินเขาไม่ถนัดงานแบบนี้ซอถนัด
이제 그만해. <laughs> 와후!
อันนี้ของน้ำท่อนเชิญน้ำท่อนชันมุนอันนี้ของพี่ชินค่ะ
아이 고,숭 약 잘러.
สวยไหมคะ สวยนะ
어, 재밌어요. <laughs>
แม่ย่ากำลังสนุกกับการต้มมาม่านะคะ <laughs> ต้มมาม่าที่แบบว่าแก๊สหมดค่ะ
어, 이거 봐, 잡아, 이거 봐, 이
แต่เอากระดาษเอากระดาษเผาเอานะคะ
거 얼 른 먹어도 돼.
เผาให้มันมีไฟค่ะ
아, 맛있겠다.
ต้มไปได้ครึ่งทางแก๊สหมดค่ะทุกคน <laughs> ก็กำลังทำเบ็ดอยู่ค่ะ เอาเส้นเอ็นนะคะ มาผูกแบบนี้ค่ะ นี่นะเราก็ซื้อเส้นเอ็นมานะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ ร้านขายปลา เอาอาหารปลาให้ด้วยค่ะ มันมันจะเป็นเครื่องของมันมาพร้อมเลยค่ะทุกคนค่ะ มีแบบนี้ค่ะ เราก็แค่ปลาผูกผูกใส่กับไม้ไผ่ แล้วก็เหยื่ออาหารตกปลานะคะ จะมีมีหลายอย่างนะคะ มีกะปิคลุกข้าวเหนียว แล้วก็ใส่ขนมปังค่ะนี่ค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อหมู แล้วก็จะมีเทนจังของแม่ย่าค่ะ มีขนมปังด้วยนะคะ เทนจังก็คือถั่วเน่าค่ะทุกคนจำอันนี้ได้หรือเปล่าคะ อันนี้จำได้ไหมเอ่ย ตอนไปเดินตลาดกับแม่ย่านะคะ ตอนตอนสองปีที่แล้วเนาะ ไปเดินแล้วไปเห็นอันนี้อยู่ที่ตลาด แล้วก็เลยเข้าใจว่าเนี้ยเป็นที่ตากปลาแห้งค่ะ หรือตากพวกเนื้อแห้งเนื้ออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยซื้อมาจะเอาไปฝากแม่ร้อยที่หนองคาย แต่ เอฟ ซี นะคะ พอ เอฟ ซี ดูคลิปแล้ว เอฟ ซี ก็เลยบอกว่า อันเนี้ยมันคือที่ดักปลานะคะ ไม่ใช่ที่ตากปลาแห้งจ้าทุกคนซอเข้าใจผิดนะคะ ปีนี้น่ะก็เลยจะเอามาดักปลากันด้วยนะคะ วันนี้จะถ่ายใส่กะปิกะปิกับข้าวทำมาเรียบร้อยค่ะ หอมมากเลยนะคะ ทุกคนข้าวคลุกกะปิ แล้วก็ผสมขนมปังค่ะ อืมหอมมากทุกคน
일로 와 물 먹어. 썸땀 물 먹자.
เราก็จะใส่เข้าไปข้างในนี้นะคะ
아이고 잘 먹네.
วางไว้ข้างในนี้เลยค่ะ
물 먹고 싶었어?
แล้วก็ เทนจางถั่วเน่าเกาหลี แม่บอกว่าต้องใส่
아,거기 나무 막대 기 저거.
อันนี้เพราะว่า ปลาเกาหลีนะคะเขาเขาจะกินถั่วเน่าค่ะ แม่บอก
그래,그래,알 았어.
ก็เลยเอาถั่วเน่ามาด้วยนะคะ เหม็นเหม็นเหม็นหอมหอมค่ะ ใส่เข้าไปข้างในเลยค่ะ ฮึบ อ่า เรียบร้อยทุกคน คราวนี้เราก็จะไปหาที่วางกันนะคะ ก็จะใส่อย่างนี้แล้วก็เอาไม้ค่ะ เอาไม้ เอาไม้เกี่ยวไว้นะคะ แล้วก็เอาลงมาที่แม่น้ำเลยค่ะ ทิ้งไว้ค่ะ แล้วเราค่อยเดินมาดู ตอนจะกลับค่อยเดินมาดูดีกว่านะคะ เราดูว่าปลามันจะเข้าไปข้างในไหม นี่เป็นคันนี้ก็คันของซอค่ะ นี่ไม้ไผ่ยาวสูงขึ้นฟ้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ของอพี่ชีนนะคะ นี่คันนี้ของพี่ชีน คันตรงนู้นก็เป็นของพ่อปู่ค่ะ เราดูกันค่ะว่าปลาจะกินเมื่อไหร่นะคะ <laughs> ไม่รู้จะกินเมื่อไหร่
맛있겠다.
โอ้มานั่งตรงนี้ไหมอยากนั่งไหมอันจ่าจะที่ไหน
아, 괜찮아.
นะคะทุกคนกินมาม่าด้วยกันนะคะ กับบรรยากาศ สิบสอง องศาค่ะ สบายๆ ไม่หนาวค่ะ กินมาม่าเกาหลีกับกิมจิค่ะ
음. 이거 맛있어. 오? 빼고 다 먹어. 빼고. 그 이름 뭐야? 응. 짬뽕 응, 짬뽕을 한번.
ต้อง ดูสิ
응, 엄청 맛있어, 그거.
맛있겠다.
응.
오.
음.
음.
แม่เรียกโซมาซอนึกว่าพี่ชินได้ปลาแล้วแม่บอกไม่ใช่เจอพอซอดค่ะ เจอเห็ดค่ะทุกคนมาตกปลาแต่ได้เห็ดค่ะ ได้เห็ดนางรมค่ะ ปลาอันอย่างใหญ่
너무 좋아.
อ่ามานุ่มช่วย
엄청 크지?
ทุกคนเห็ด
와, 좋아.
มาค่อยเวลาไปยัง
와, 대박.
버섯 이름이 뭐예요, 엄마?
느타리 버섯.
느타리 버섯 เห็ดนางรมค่ะทุกคน
와,
너무 좋아. 또 있어요.
어, 응, 어, 조심, 조심,
응.
조심.
했어요. 이거 이거
아이고, 대박.
มาตกปลาได้เห็ด เพราะว่าถ้าเดินดูอีกทีนึงก็น่าจะเจอเห็ดอีกนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ นี่ ต้นเห็ดนางรม โต๊ะ
아니,
ขณะที่รอปลากินเบ็ดนะคะ ก็ให้พี่ชินเป็นคนเฝ้าเบ็ดไปค่ะ ซอกับแม่จะมาเก็บผักนะจ๊ะ มาเก็บผักป่า ผักแดงงีค่ะ เก็บผักแดงงี
이거 봐, 털레.
ไปแกงใส่เห็ดค่ะ
와,
เห็ด
엄청 많아.
ที่เก็บกันได้เมื่อกี้นี้นะคะ เห็ดนางรม แกงใส่เห็ดแล้วก็แกงใส่เทนจัง ถั่วเน่าเกาหลี แล้วก็ใส่เต้าหู้ค่ะ เมื่อก่อนซอไม่กินเต้าหู้เลยนะคะ แล้วก็ไม่กินถั่วเน่าด้วย แต่ว่าแม่ทำให้กินบ่อยๆ กินไปกินมาอร่อยค่ะ เริ่มอร่อยนะคะ นี่นะทุกคนนะ แดงงี้ค่ะ นี่จ้ะ ฮึบ อื้อหือ รากมันยาวค่ะทุกคน รากมันยาวมาก พอสัตว์นะเซย
응?
นี่ค่ะ เอาไปแกงใส่เห็ด
아, 그냥 해, 집에 가 해.
หน้าหนาวใบมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูอบอุ่นช่วงเดือนมีนาอะไรอย่างนี้นะคะ ใบมันจะเริ่มเป็นสีเขียวค่ะทุกคน ช่วงนั้นก็จะสวยหน่อย แล้วก็จะอ่อนๆ
그냥 잘라.
อึ๊บ โอ้ลากยาวทุกคน ดึงทีนี่คือก้นขี้ถังเลย นี่โอ้ ทุกคนดูราก เอาไปแกงนี่คือมันเหนียวค่ะ แต่พอเราไปแกงเอาไปทำให้มันสุกแล้วมันจะอ่อนค่ะ ว้าว อันนี้น่ากินค่ะ สวยมากเลย ว้าว อันนี้สวย นี่จ้ะ นี่ด้วย <laughs> อาหารโบราณค่ะทุกคน อาหาร อาหารโบราณนะคะ คนแก่ชอบกินค่ะ ถึงฤดูกาลที่นี่เขาก็จะเก็บแดงงีนี่นะคะ เก็บผักแดงงี เอามาแกงใส่ต้มเทนจังค่ะ ช่วงหน้าหนาวมันไม่ค่อยมีผักเนาะ แต่ก็จะเป็นช่วงที่ ฤดูเป็นช่วงที่มีผักแดงงีเยอะค่ะ เก็บมาทำอาหาร ใช่เก็บอ่ะ ขอสอดมาเหมือนเลยขอสอดเทนจัง
버섯 냉이도 엄청 맛있어. 엄청 민들레 엄청 많아.
ค่ะ คน ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีปลาสักตัวเลย คนคะเดี๋ยวจะได้กลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีปลาเลยค่ะ ได้แต่แดงงีค่ะ เดี๋ยวแดงงีกลับบ้าน ถึงบ้านแล้วนะคะ ไม่ได้ปลามาสักตัวเลยค่ะทุกคน ไม่ได้เลยนะคะพ่อปู่บอกว่าปลามันกลัวโควิดนะคะ มันก็เลยไม่ไม่ออกจากบ้านมากินข้าวค่ะ <laughs> โอ้ย얘기 생선 코로나 무서워요 ค่ะ พ่อก็เลยบอกว่าไม่ปลาก็เลยไม่มีค่ะ แต่ว่าเห็นพ่อปู่บอกว่าไม่ใช่หรอกมันเป็นหน้าหนาวนะคะ พอหน้าหนาวอ่ะปลาเขาก็จะจำฉิจำศีลค่ะจำศีลไม่ออกมาข้างนอกนะคะ มันหนาวค่ะ ไม่มีเลยทุกคนไม่ได้สักตัวได้แต่ผักมากับได้แล้วก็ได้เห็ดมาค่ะ เห็ดนางรม กับผักแดงงีแล้วก็ผักฟันสิงโตค่ะ
된장 뭐? 생강. 생강. 한참 꿀럭꿀럭꿀럭 해야지. 음. 에이, 이뻐. 빠이. 건져야지. 음, 맛있어. 이게 샤.
우와. 됐다. <laughs> ตายไหม 오, 맛있겠다. 진짜 맛있겠다. โอ้ น่ากินมากออกมา 맛있겠다.
아유, 맛있어.
응. 아빠 깜짝이야. <laughs> 이게 뭐야? 언제 해요? 텐텐.
อืม 맛있겠다, 엄마.
맛 있 어요.
대 박. 음. 잘라, 잘라. 음. 아이고, 엄청 천천.
맛있게 드세요, 언니.
음, 맛있지?
오, 맛있어. 오, อร่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
아니야, 그.
한 번만. <laughs> 저는 행복 있어요.
อืม
아, 맛있어.
อืมกิมจิค่ะ
시원해.
อืม 김치가 맛있어요.
음, 맛있지? 조금만 먹고.
음.
나 이렇게 하면 괜찮아요?
음, 괜찮아. 이거 끓고 있어서 괜찮아.
감사합니다. 이렇게 하면
음, 그러니까.
아까 이렇게 하면
응.
อร่อยมาก 엄청 맛있어.
음,
그래도 엄청 대박. 엄마 잘했어요?
서영이는 왜 안 먹더라? 아빠 낙지 드셔.
지금 먹 어요.
낙지.
했나 봐.
음. 맛있어.
맛있어. ยังไหม
아직, 아직이요?
다 익었어.
어, สุกแล้ว
음, 달다.
다네 달아 진짜.
밥도?
라면 먹어야지. 우동사리 엄청 좋은데.
어, 우동사리 먹어.
음,
우동.
라면도.
ใส่เลยจ้า 아, 맛있겠다.
응? 여보 안 먹어? 엄마 두 개 줄까?
엄청 맛있어요 ทุกคน 여러분 오늘 음식 엄청 맛있어요. 제일 맛있어요.
맞아.
<laughs> ทุกคนนะคะวันนี้นะคะอาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยที่สุดเลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ